สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็มมิก้าเรซซิ่ง นะคะ พบกันนะคะ เอ็มมิก้าจำหน่าย Ford ป้ายแดงแล้วก็ ช่อง YouTube เอ็มมิก้าเรซซิ่ง นะคะ วันนี้นะคะ เอ็มมิก้าจะพาทุกท่านมารับชมในส่วนของเจ้าตัว Ford Ranger XL Plus นะคะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าในเรื่องของการตกแต่งนะคะ วันนี้มี สอง สไตล์นะคะ ใส่แม็กขอบ สิบหก แล้วก็ขอบ สิบแปด นั่นเองนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการตกแต่งอย่างอื่นเหมือนกันเลยนะคะ มาดูกันนะคะว่ามิติในเรื่องของตัว สิบหก กับ สิบแปด ทรงไหนจะสวยกว่ากันนะคะ แล้วก็คันไหน มีโปรโมชั่นอะไรยังไง เดี๋ยวเอมิก้าจะพาไปรับชม งั้นเดี๋ยวเราไปชมรถกันเลยค่ะ ไป มาเริ่มจากคันแรกก่อนละกันนะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัว Ford Ranger XL Plus นะคะ ตัวนี้เป็น cab เป็น Open Cab ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ก็ตัวนี้นะคะจะให้กำลังแรงม้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นั่นเองนะคะ เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้ว แล้วก็ดีไซน์ใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ วันนี้นะคะจับแมทในเรื่องของตัวอุปกรณ์ตกแต่งเริ่มจากกระจังหน้าก่อนละกัน จริงๆกระจังหน้าเนี่ยมันจะมีหลายสีนะ มีดำด้านดำดำเงาดำแดงดำได้หมดนะคะ วันนี้เราจับเป็นในส่วนของตัวดำแดง ต้องบอกว่าดำแดงเนี่ยลูกค้าชอบมากเลยเนาะ ส่วนใหญ่เราก็จะแต่งมาเป็นดำแดงนะคะ ซึ่งกระจังหน้าตัวนี้เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับในส่วนของตัวไฟ แอล อี ดี สามดวง นะคะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่ใส่แล้วสวยนะคะทำให้รถดูมีมิติที่ใหญ่ขึ้นนะคะสำหรับในส่วนของตัวกระจังหน้า รวมไปถึงตัวครอบไฟนะคะ พอเราใส่ครอบไฟไปแล้วเนี่ยทำให้ไฟก็ดูดูสวยนะคะ แล้วก็ดูดูใหญ่ดูดีนะคะ แล้วก็มาถึงในเรื่องของตัวด้านข้าง อย่างซุ้มล้อเนี่ยเราขาดไม่ได้นะคะ ซุ้มล้อก็จะเป็นซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะคะ มีหมุดนะคะ ตัวนี้เราใช้เป็นหมุดหล่อนะคะ วันนี้นะคะ แล้วก็ ยางนะคะ แม็กยางวันนี้คันนี้นะคะ เป็นในส่วนของตัว ขนาดขอบ สิบหก นะคะ แม็กขอบ สิบหก นะคะ เป็นงาน Oasis นะนะคะ แล้วก็ยางที่ใส่ให้เป็นในส่วนของตัว Monster เอ ที สาม นะคะ จะเป็นในส่วนของตัวซีรีส์ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นั่นเอง ซึ่งตัวยางเนี่ยต้องบอกเลยว่า เอ ที สาม เขาก็ดอกสวยนะนะคะ สามารถใช้ได้ทุกสภาพท้องถนนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของลาดยางนะคะ หรือว่าเราจะไป ลุยในสถานที่ต่างๆก็ได้นะคะ ด้านข้าง ด้านข้างเนี่ยเพิ่มตัวเบ้ามือจับมานะคะ แล้วก็ สติกเกอร์จริงๆสติกเกอร์เนี่ยมันจะมีให้เลือกหลายแบบหลายสไตล์หลายเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้เน้นไม่เลอะ เน้นเรียบ เน้น clean นะคะ จัดเป็นในส่วนของตัว Ford Ranger Thailand แค่นั้นเอง แค่นี้ก็สวยละนะคะอ่ะดูภายในนิดนึง สำหรับภายในของเจ้าตัว Ranger เอ็กซ์ แอล Plus ที่เป็น Open Cab นะคะ ก็จะเป็นแคปเปิดได้แบบนี้เลยนะคะ เปิดมากว้างมากนะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่า Ford รุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาปรับมาใหม่แล้วนะคะ อย่างตัวหน้าจอ นะคะ เดี๋ยวให้อัดเข้าไป หน้าจอนะคะ ตรงนี้จะเป็นหน้าจอแสดง ผลผู้ขับขี่ นะคะ ก็คือพอเราเปิดมาเนี่ยจะมี อ่ะอันนี้เปิดให้ดู เห็นไหมคะ อันนี้สำหรับในส่วนของการขับขี่ของเรานะคะ เขาก็จะรายงาน เข็มไมล์ที่เป็นเข็มไมล์ดิจิตอลนะคะ ซึ่งซึ่งบอกได้เลยว่าราคาลืมบอก ราคาเจ้าตัวของคันนี้ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คุ้มมากๆนะคะ คุ้มมากๆกับออปชันที่ให้มา อ่ะ โฟกัสหนึ่งเมื่อกี้มืดไปหน่อย อ่ะ สำหรับราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทของแคปคันนี้ต้องบอกว่าคุ้มจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ หน้าจอของเขาที่มาพร้อมกันก็คือ หน้าจอที่เป็น multifunction ต่างๆ หรือว่ามัลติมีเดียต่างๆเนี่ยขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto และก็ Ford เนี่ยเขามีนวัตกรรมใหม่แล้วที่เป็นในส่วนของตัว Ford Pass นะคะ สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ ซื้อ Ford ไปนะคะ ก็ ประมาณนี้สำหรับในส่วนของตัวภายในนะคะ พวงมาลัยนะคะ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ manual นะคะหก speed นะคะ อ่ะมาดูด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับในส่วนของตัวด้านหลังก็จะมีตัว roll bar อันนี้ขาดไม่ได้นะ คือถ้าแต่งสไตล์นี้เราต้องใส่ นะคะสำหรับ roll bar Outlander นะคะ วันนี้ใช้เป็นงาน Outlander นะคะ เป็นแขนตัวนี้เป็นก็เรียกน่าจะประมาณสักแขน ไม่ยาวมากเนาะนะคะ แล้วก็ตัวครอบไฟท้ายอ่า ตัวครอบไฟท้ายก็ติดตั้งมาเพิ่มให้ รุ่นนี้ไม่มีกันชนท้ายเราไม่ใส่ เพราะว่าในนี้ก็สวยละนะคะ ไม่ใส่ก็ดูดูเต็มดูสวยอยู่ นะคะ อ่าสำหรับคันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของตัวอุปกรณ์ตกแต่งมาคันนี้กันบ้าง เมื่อกี้แม็กอะไรนะดำล้วนแล้วใช่ไหม อ่ามาดูคันนี้กันบ้าง คันนี้จะเป็นเอ่อแม็กขอบสิบแปด มิติมันสูงขึ้นกว่ากันไหม ไม่นะ ไม่รู้จะถ่ายยังไงเลยนะ อ่ะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูมาดูคันนี้แล้วกันนะคะสำหรับในส่วนของตัวคันนี้ก็จะเป็นแม็กขอบสิบแปดนะคะวันนี้เราใช้เป็นในส่วนของตัวแม็ก Oasis เช่นเคยนะคะเป็นอันนี้ลายอะไรนะ ลายมาเวลอ่าเมื่อกี้ก็เป็นลายมาเวลเนาะลายยอดฮิตจริงๆนะแล้วก็มีในส่วนของตัวสีแดงเนี่ยนะคะ แดงเงาเนี่ยโหสวยมากเลยแล้วก็ปัดกับดำเงาสวยมาก ยางที่ใส่ให้ก็จะเป็นในส่วนของตัวซีรีส์ที่เราใส่ประจำนะคะ Monster เอ ที สาม นะคะ ด้านข้างเหมือนกันเลย เหมือนกันเลยเหมือนรถแฝดเลยต่างกันแค่ลายล้อแม็กแล้วก็ ขนาด ตัวยางตัวแม็กอันนี้สิบแปดอันนี้สิบหกนะคะดูเอาว่าอันไหนดูอันไหนสวยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาฝากในเรื่องของตัวโปรโมชั่นกันนิดหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจ Ford Ranger ทุกรุ่นเลยนะคะอย่างรุ่นนี้นะคะหรือว่าคันโน้นนะคะเป็นในส่วนของ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล Plus นะคะถ้าสนใจโปรโมชั่นอย่างที่เอมิก้ารีวิวไปเนี่ยนะคะต้องบอกเลยว่าเรามีโปรโมชั่นนะคะออกรถ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นแล้วคุณจะได้ในส่วนของตัวอุปกรณ์ตกแต่งครบเซตอย่างนี้เลยนะ ดาว สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครบเซตแบบนี้เลยนะคะถ้าสนใจติดต่อเอมิก้า ศูนย์ เก้า สี่ แปด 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 หก แปด ห้า หก นะคะหรือ ศูนย์ หก สาม หก สอง ห้า เก้า สาม หก สี่ นะคะโทรมาสอบถามนะคะได้เลยนะคะเกี่ยวกับโปรโมชั่นเกี่ยวกับการออกรถนะคะหรือว่าปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องไฟแนนซ์นะคะหรืออยากรู้ข้อมูลของรถนะคะสามารถติดต่อได้วันนี้นะคะอย่าลืมนะคะก่อนที่จะจบคลิปนะคะไปกดไลค์กดแชร์ช่อง เอ็มมิก้าเรซซิ่ง แล้วก็เพจ เอ็มมิก้าจำหน่ายรถ Ford ป้ายแดงกันด้วยวันนี้ขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ